อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคย จะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วอ่ะสำหรับรอบนี้ขอเป็นค่ำคืนแห่งค็อกเทลแล้วกัน มาดูว่าสาวเชียร์เบียร์เชียร์ค็อกเทลนะ จะ ใจดีกับผมหรือเปล่าอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้นะครับ ผมไม่ได้ตามกลุ่มนะรอบนี้จริงๆเกมนี้มันมีแจ้งไป เหมือนจะเมื่อเช้านะ นี่แต่ผมเพิ่งตื่นไงแต่ก็ ดูดูแล้วก็ไม่มีเกมไหนน่าสนใจก็เลยอยากเปลี่ยนดูบ้างนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะใจดีกับผมหรือเปล่าเอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ค็อกเทลในค่ำคืนนี้มาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆก็ ซื้อเหมือนเดิมนะก็เกมที่ส่วนมากจะเป็นเกมที่ผมจะ ซื้อมากกว่าเนาะถ้าเล่นนะ ส่วนมากก็จะเป็นเกมที่พวกแบบ ซื้อได้ซื้อฟรีได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนน้อยนะที่ จะไปเกมที่แบบว่าซื้อฟรีไม่ได้อย่าง มาจองเงี้ยเล่นตลอดนะ แต่เกมอื่นอย่างเกมบัวอย่างเงี้ย ผมไม่ไปเพราะว่าไม่ชอบหน้ามันนะหน้าเกมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ การจ่ายอะไรประมาณนี้ มาดูกันว่า ค็อกเทล <laughs> แม่สาวน้อยของเรา ก็ แลดูเงียบเหมือนกันนะเอ้ย ยังไงครับ โอ้โห ต้องซื้อแล้วล่ะ นะ เอ้ยโอ้ไม่มีจ่ายเลยอะไม่มีคอมโบด้วย โอเคช่องแรกปั๊บ โอเค ก็เกมนี้จริงๆถ้ามันคอมโบดีๆก็ตกคูณเยอะเหมือนกันนะ เออ ไทยอยู่ไปครับเจ็ดร้อยห้าสิบไม้แรกกับการซื้อนะ ดูว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่า โอเคได้นะวายเชื่อมแบบนี้จัดมาสวยๆคูณหกไปดี โอเค มาครับวายคู่ยังไงสิบเต็มแผงคูณหกไปอีกครับ สามร้อยสิบสามบาท ได้อยู่นะคุ้มทุนหรือเปล่าแค่นั้นแหละอะ หลังจากนี้ มาครับยังไงโอ้โห คุ้มทุนอยู่นะ แต่ก็ได้ไม่มากเนาะ ก็จะจะว่าวเยอะมากกว่า ฟรีสุดท้ายก็ยังไม่ให้ อารางวัลรวมนะเจ็ดร้อยหกสิบเก้าเออ มาเรื่อยๆแล้วกัน bet สิบ เพราะเรามาทุนก็หนึ่งพันบาทแล้วนะ bet สิบก็น่าจะ น่าจะมาดี โอเคมาจัดมาครับยังไง ป้าบอือหือ โอ้ได้อย่างสวย และดูเงียบ อ่ะขอลด bet แล้วกัน bet เก้าไปครับซื้อเลยนะไม้นี้ เพราะเมื่อกี้ซื้อ bet bet แรกคือ bet สิบ นี้ขอลด bet เผื่อเผื่อมันจะปังครับผม มาครับวายแบบนี้จัดไปคูณหก โอเคอ่ะ เสียดาย ยังไงวายเชื่อมาครับแก้วเหล้าอือหือหกร้อยห้าสิบสาม สวยงามมาหกร้อยห้าสิบห้า ได้อยู่นะ คุ้มทุนเลย จัดมาครับยังไงตัว J ตัว Q ตัวอะไรตัวเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหจะ J แหละนะ อู้ โอเค โอเคมา ถือว่าพอได้นะ คุ้มทุน ถือว่าเราซื้อได้ ได้ดีกว่า bet สิบอืมรวมๆแล้วก็คือภาพโดยรวมก็คือแบบ ได้ดีกว่า bet สิบเก้าร้อยสิบสี่บาทเพื่อนๆ โอเคมา อือหือ โอ้ ไหลหรือเปล่า ตอนช่วงเกมนี้มาใหม่ๆนี่แบบโคตรปังเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบมันมีเกมใหม่ๆเข้ามาแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครเล่นนะ แล้วก็การจ่ายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่สักเท่าไหร่ เงียบครับ มาดิ ยังไงเออเจมา เจมาเต็มแผงป๊าด อืม มาดิครับ มาครับ อีกไม้หนึ่งนะ ดูดิ จะไหวหรือเปล่า อู้ห้าตัวว่ะ สิบสอง free spin อู้ มาดิสวย เอช่องแรก มา อื้อหือ โอ้โห ซาเกะ โอ้โห เสียดายว่ะ จัดมาครับ ยังไง เต็มแผงไปดิ เต็มแผงไปดิ โอ้โห ไอ้เหล้านี้เป็นเหล้าที่แพงที่สุด สองหมุนสุดท้าย โอ้โห อย่างเงียบไม้นี้ ไม้นี้แบบว่าขาดทุนแบบ ขาดเลยอะ ร้อยเจ็ดสิบแปด โอ้ตาย เจอแบบนี้ตายแน่ๆ เหมือนจะโดนเอาคืนนะเพื่อน เหมือนแบบ พอเราซื้อบ่อยๆอะ มันจะ มันจะไม่ค่อยจ่าย เออ คอมโบหน่อยครับ ขอคอมโบหน่อย จัดมา สิบมาเต็มแผงไปดิคูณสี่ J ได้นิดนึง K ได้นิดนึง ยังไงคอมโบมา อื้อหือ โอ้โห เจมา จัดมาแล้วสวยๆ จัดมาอีกมาพอยคูณสี่ไปดิ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องลดเบ็ด เอาเป็นเบ็ดแปดแล้วกัน อ่ะ หกร้อยนะ ไม้นี้ขอซื้อเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน ถ้ารอดคือรอด ถ้าตายคือตายสนิทเลยเพื่อนๆ จัดมานี่สวย มาคอมโบดีหน่อย โห อุ้ยคิวมาไวเชื่อมสี่ จัดไปดีไม้นี้คูณสิบสี่โอ้ย เคมา อุ้ย จัดมาอีกคูณอะไรเนี่ย คูณสี่สิบสี่ โอ้ย สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาท มีโอกาสลุ้นนะ แตะห้าพันหรือเปล่า คุ้มทุน ซื้อหกร้อยได้สามพันจัดไปดีครับ โอ้มาจังหวะ มาสองจังหวะนะ แต่เป็นจังหวะที่แบบ ปังมาก สามพันนะ สี่สิบสี่บาทเพื่อนๆ อ่ะ เบ็ดแปด จบเจ้าเป็นเราหรือ บอกแล้วว่าจะซื้อเป็นฟรีสุดท้าย รอดตัวไปนะ ก็พอแล้วในรอบนี้สามารถ ซื้อได้ คุ้มทุนมาก ซื้อแบบ ยับเลยตั้งแต่ แต่ถามว่าซื้อแบบขยับขึ้นหรือขยับลง อันนี้เป็นการซื้อแบบขยับลงนั้นเมื่อนะ เพราะว่าซื้อไปแต่ละเบ็ดก็คือ ไม่ค่อยโอเคเลย มีเบ็ดแปดนะที่ปังแล้วมาแบบ จังหวะได้แบบ วายสี่ตัวเชื่อมอะ แล้วแต่ละตัวก็คือแบบตัวแบบแพงๆนะ แต่บางบางช็อตก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็คุ้มละ โอเคสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดนะ ก็มาเล่นได้เพียงแค่นี้ ก็จะไม่โลภมาก โลภมากลาภหายนั้นเพื่อนผมบอกไว้ก่อน การหยุดด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้สวัสดีครับ